สวัสดีจ้าพี่น้อง อันนี้ก็พากันมาฮอดงานแล้วพี่น้อง มื้อนี้อยู่ทุ่งนาไคแหน่มื้อนี้ พื้นที่กว้าง หม้องจอดรถหลาย พู้นพี่น้อง บรรยากาศยามแลง หกโมง อยู่นำไร่นำนาสิผัดอีหุ่มอิหยังหลายแล้วพี่น้อง พู้นงานทางหน้าพู้น มื้อนี้ก็ บ่ได้อัปเดตอิหยังเลยเนาะพี่น้อง มาฮอดก็ อัปเดตให้พี่น้องรู้คลิปเดียวว่ามาฮอดแล้วแล้วก็พากันนอนเลย ไคแหน่มื้ออื่นบ่ไกลปานใด แต่ละคน อันนี้ก็สิพากันเข้าไปเต็นท์แล้ว แป๊บเดียวเด้พี่น้องมืด โอ้ เข้าทางนี้ก็ได้ตั่ว นี่ อันนี้ รถ รถอันนี้บ่รู้ว่ารถเพิ่นมาเบิ่งหมอลำบ่นะรถ มาเป็นอันนี้เลยมาเป็นรถบัสเลยเสร็จยัง ไปเดินดูงานข้างหน้าป่ะ ไปเดินดูงานข้างหน้าป่ะ อิหยัง มดแดงเหรอ โอ้
รับติ
รับ มดแดงไฟบ่ กำลังว่าสิออกไปข้างนอกจะว่าเปิดเพลงรัดทำไม เออ อันมันมีของเล่นบางนี้เด้พี่น้องเขาเจ้าเราเปิดเพลง เนาะเปิดเพลงใส่ของเล่น พูดน่ะ
เออ
เออ
ป้าป้าป้าเยอะเยอะ
เออ
เออทำดีทำดี
แบบนี้
เฮ็ดดีเฮ็ดดี อุ้ยหมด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 
เห็นไร มันจะเส
มันเดี๋ยวนี่แม่มัน
บ้านแม่คือฮอตเสือ
อืม
ไอ้ฮอตดีแล้วคือได้มงจอดดีใช่
ปล่อยอย่างหมดแล้วกันนะ
<laughs> นอนหลายวะ
เออ มันอยู่ในรถหมดแล้วนะ
บ่กล่องวงจรนั่นน่ะ เออเขาต้องเขาต้องไปซื้อมาอันนี้แหละ
อย่าง คืออย่าง
กล้อง
เขาดูอยู่นะมันสามพันเท่าไหร่นี่แหละ
กล้องติดหน้ารถ
อืม แบบมีตูดมีตูดด้วย
ของเขามันมีแต่ในรถเขาต้องเอานอกรถเขา
อืม ไม่ได้รอบโตไปเลยอันดับหนึ่ง ตีมันเบิด
เออเออแล้วเปิดวันนี้แล้วก็ยางเหยียบขึ้นคานเลย
แล้วอาบน้ำอยู่เลยนะ
ฮะ
แล้วอาบน้ำอยู่เลยนะเสียแค่น้ำไหล
เอาแม่นคันอาบน้ำน้ำมันจะมีหูไหลลงเลย
ไม่ไหลลงไหนน้ำตรง
ไหลลง
น้ำตรงในของไอ้ไอ้ของไอ้เราอันนี้มีมีหมองตรงน้ำเลย
น้ำตรงจะไหน
มันมีน้ำหมองน้ำตรงบ่คือของไอ้ต้นเลย
บ่
เออ ปะ ที่ไหน เตียนมานอน
เดี๋ยวมันนั่น
โอ้
หมดแดงไฟกัดของเขาถึกหมดกัดไปดอกคันถึกกัดแล้วโป
เฮ้ย
เฮ้ยสิทายได้บ่บุพี่น้อง โอเคเดี๋ยวปะเดี๋ยวออกไปต่ออยู่ข้างหน้างานเลย เฮ้ยพี่น้อง
นี่ยัง
เราก็มาต่อกันข้างนอกแล้วแต่ว่า <laughs> เราบ่ได้อัดอยู่พุ่นเนาะพี่น้อง เพราะว่า เสียงเพลง
อ้าวกินมั้
ไม่ไม่
หมู
ยังยัง ถ้ากินอย่างก็ซื้อไปไปเลย
เขามีข้าวอยู่ในรถอยู่
อ่า
เขาจะซื้อหูระเบิด
เพราะว่ากินต้มมาม่าแล้ว กินแล้วแบบไม่ได้กินอย่างสิระยะห่า
มันมีข้าวอยู่ด้วย
มันมันตีขึ้นเนี่ยแหละ ผู้ใดมาสามาหลังบ่ต้องย่าน
อุ้ยมะพร้าว
บักพร้าวอันนี้เขาได้หั่นน่ะ บักพร้าวบ้านเขาเด้อ
ข้าวบ้านที่เอาลูก
มันส้มเนี่ยเด้มันเป็นเป็นแบบ บักพร้าวอันคือจังบักพร้าวไฟบักพร้าวอิหยังหั่นน่ะ
ตัวน้อยก็คือทออีโม่เด้
เออ
พันพันนี่
อ้าว
แม่ก็ทักมาสิทางหาถามแม่แสงเพิ่น
ยังบ่มาบ่แม่
เพิ่นมาที่หลังนี่เพิ่นโทรให้แม่ออกมาหับนี่แล้วอยู่วันไหนล่ะวันนี้โทรก็บ่รับยายนี่
เอาบ่ โทรหาแคทอยู่บางบางแคทมา
นั่นแหละเพิ่นโทรเพิ่นว่าเพิ่นบอกอันอาแคทแล้วเพิ่นว่า
นี่แม่หักมาแล้ว
เอ้าไปวันไหน
ได้เอียงมาฝากลูกชาย
ได้อยู่ได้อยู่แต่แนวกินนี่แหละจังว่าเพิ่นเพิ่นมาที่หลังแม่แม่มาก่อนบัดนี้เพิ่นว่าเพิ่นอยู่หน้างานแม่มาหา
อ๋อ
ได้แนวมาฝากลูกชายอีกแล้ว
ก็บ่เห็น เอายายเสียง
อันดับแรกก็ต้องมีแบบ
แม่ฮักศรีสะเกษ
อันดับแรกต้องมีแบบบักซีดา
บักซีดาก็ม่วง
แก้ว
มีมี
ว่ะ
มาแม่
มีมี
แก้วหนูยังเหลือเท่าซุมือนี่ว่าแต่ว่าแต่
เขา ไอ้มะม่วงก็มีลูกแก้วก็เห็นมาอยู่
ว่าแต่ถ่ายคลิป
กับข้าวก็มีขนมจีนก็มี
แต่ว่าอัน
บ่ต้องซื้อมื้อนี้
แม่แสงเอามีดมาให้เนาะซุมแคทก็เอาไว้อยู่ในเต็นท์เอาไว้พาในเต็นท์แล้วก็ไปเก็บได้อีกเล่มหนึ่งมาที่นี่เฮียจักเฮียไปไส
เฮีย
แม่เอามาอยู่เมียนมื้อนี้ยันเพิ่นบ่ได้เตรียมมาแม่แสง
บ่
แม่เอามาบัดนี้ อ้าวไปวันไหนเนาะบาดนี้แม่ใหญ่
เว้นอยู่ข้างหน้าพุ่น
นั่นแหละเพิ่นว่าออกมารับแหน่เพิ่นว่าเพิ่นไปบ่ถือบอกว่าอยู่หน้างานแล้ว
อยู่นี่ก่อนยังออกไปเบิ่งทางหุ่นบ่
อืม
บอกเอ้าคันนี้รถรถเพิ่นก็บ่เห็นเลยแม่จอดรถนี่เด้มายางเบิ่งลูก
มาจากคนมื้อนี่แม่
มาอยู่ เพิ่นมาจากคนหมู่แต่แม่มาแล้วสองแม่ตูมานำ
โอ้กะสิบ่มาคู่ละสองอีกบ่
แม่นก็สิมาจังซั่นละมอไซค์ แล้วก็มีทีมงานอีกบ้านเพิ่นเพิ่นสิมารถยนต์แม่บ่ถาว่าย่านลูกชายกินข้าวก่อน
อืม โอ้ พอดีแล้วลูกชายเพิ่นยังบ่กินข้าว
ก็ แต่พอดีก็จังว่าบอกคุยกันเฮาไปเว้นแน่ลูกชายเพิ่นสิกินข้าวนี้จากว่าสิ บ่เห็นอ๋อ
มาอื้องานน่ะมาอื้อใกล้ๆอยู่อยู่ในเมืองค่ะแม่
อยู่ไสบ้านใดอันอาบอก สิเกตบ่
แม่อยู่ในเมืองเลยห่างห่างจากนี้ยี่สิบแปดกิโล
แม่นถ้าในเมืองยี่สิบแปดกิโล
ใครอยู่ครับบ่ไกลมื้อนี้มื้ออื่น
แม่น อยู่แต่ว่าบ้านใดก็ในเมืองในเมืองเห็นโลโก้เว้าอยู่เพิ่นว่าบ่ไกลได้แม่ว่าซั่นเอ้าอยู่บ่ไหนบ่ไกลจังบ่บอกบ้านแม่ว่าซั่น
ฮะ
แม่มานี่ก็สิบกว่าโลว่าซั่นออกจากบ้านแม่มานี่สิบกว่าโล
สิบกิโลค่ะไปพุ่นก็สิประมาณสามสิบสี่สิบ
แม่นจ้ะ ป๊าดหลงป่าอยู่ไสเนาะแม่แสงเอ้ย
บ่แม่นเข้าไปแล้วบ่จัก
บ่บ่เพิ่นว่าให้แม่ออกมารับ มารับเฮาแหน่เฮาอยู่ข้างหน้าคือบ่มารับกันแม่กัน
บ่ โทรก็บ่รับบ่
บ่โทรบ่รับ จังได๋เอาโทรศัพท์เครื่องนั้นมาแม่เลยว่าโทร ขาเพิ่นจดคำว่าสิมาตั้งแต่สี่โมงเพิ่นละค้างมั่วอยู่แม่ก็เลยว่าโอ๊ยบ่ท่าเด้อเธอไปอยู่หน้างานท่า
บ่มาเร็วกับมาฮ้อนคือว่านั่นล่ะมันฮ้อน
โทรบ่รับอีกต่างหากโทรหาแม่ตู่ให้เพิ่นโทรหาแม่ตู่นั่งท่าอยู่ข้างใน
ซื้อไปกันตายไปก่อน
ฮะ
ซื้อไปกันไปกันดึกๆข้าวเหนียว
นี่อิหยังกัน โอ้ยข้าวเหนียวแม่นึ่งมาเป็นกะติบ อีหลา
ลืมก็ลืม
หึงมาบ่ได้เทื่อละก็ติบบ่เบิดจักเทื่อ
บ่เบิดก็แบ่งหมู่ติล่ะ <laughs> แบ่งหมู่ใดเพิ่นบ่มีกินเฮาก็แบ่งโลด
แบ่งกันเบิดว่าเครื่องติ๊บนี่ล่ะแม่
แม่ก็นึ่งมาอยู่ทอดหมูมาให้อยู่ แต่ว่ารอแม่แสง
ว่าแต่มาศรีสะเกษอะไรกินปิ้งหมูดีดีเลย
อร่อยนะปิ้งหมูติดมันด้วยนะถ้าเป็นเนื้อล้วนๆอ่ะมันจะแข็งมันต้องมีติดมันด้วย
นี่เด้
กำลังถามโลโก้ว่าเพิ่นเต้นไก่มานะน้องใส่มายังว่าสิทักหาอาแขกอยู่พอดีแม่แสงทักหาก่อน
อ้วน
แค่กำลังออกมาพอดีแม่แสงโทรไป
ว่า
แม่น
ยัง
กินแล้วต้มมาม่า
กำลังสิ
<laughs> ก่อนออกมา
ยังไม่ได้กินข้าวอยู่แต่มาม่า
เอาสำหรับพี่น้องจะสคริปต์นี้แค่ขอฝากไว้สำหรับคลิปหน้าพบกันใหม่จ้าสวัสดีจ้า
แล้วสิกินนมเส้นบ่ได้เด้ กิน